สวัสดีครับ อันนี้เป็นการรีวิวเกม Call of Duty Vanguard นะครับ อันนี้เราใช้คีย์บอร์ดนะครับ ในการเล่นนะครับ เฉพาะเกม Call of Duty นะครับ เราจะสามารถใช้คีย์บอร์ดของคอมนะครับ ต่อเข้าเครื่องที่พี
ต่อโดยตรงได้เลย
เอส สี่ ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีตัวแปลงนะครับอย่างเงี้ยครับ ดูจากความสะอาดของสาย ก็รู้แล้วว่า
เมาส์เก่าขนาดไหน
เมาส์เก่ามากนะครับ แต่ดูภาพนะครับโอ้โห
<laughs> ก็เลื่อนไม่ค่อยไปด้วยนะ
นี่ขนาด เป็น พี เอส สี่ ตัวเก่านะครับ นี่ครับ
ภาพยังสวย
โอ้ภาพยังสวยเลยนะครับ อ่าสำหรับลูกค้าที่ซื้อเกมนี้ไปนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ
หมดซอมบี้หมดซอมบี้
อันนี้คือโหมดซอมบี้นะครับ พอเราทำการเสียบเมาส์คีย์บอร์ดไปนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้
เนี่ยอันนี้กดอันนี้เอา
แล้วเราก็
กดไปที่ setting
ไปที่ setting
เนี่ยแล้วก็กดแค่เนี้ยได้ละ
จากจาก
เนี่ยจาก controller ไปเมาส์
controller ไปเมาส์
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ